ตกเลือดประจำเดือนเป็นปัญหาสุขภาพของสุภาพสตรีวัยมีประจำเดือน จะมีเลือดไหลออกทางช่องคลอดมากผิดปกติ อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ บางคนอาจจะเกิดจาก เนื้องอกในมดลูก ถุงน้ำในมดลูก มดลูกอักเสบ หรือบางคนอาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูก ทั้งนั้นทั้งนี้จะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยจาก หมอทางโรงพยาบาลเสียก่อนว่า เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งที่กล่าวมาหรือไม่ ถ้าจากการตรวจของแพทย์ทางโรงพยาบาลไม่พบว่า ตกเลือดทางช่องคลอดไม่ได้เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งตามที่กล่าวมา แต่เลือดยังไหลไม่หยุด รับประทานยามาหลายขนาด แล้วปรากฏว่าอาการไม่ดีขึ้น จึงอยากจะขอแนะนำสมุนไพร ที่เคยใช้ได้ผลเป็นที่พอใจ คือให้นำเอาหัวไพลสดหนึ่งหัว เผาไฟให้สุก ตำละเอียด ใส่น้ำส้มสายชูลงไปสองช้อนโต๊ะ ใส่เหล้าขาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน คั้นเอาเฉพาะน้ำ ได้เท่าไหร่ นำมาให้คนไข้ดื่มให้หมดเพียงครั้งเดียว อาการตกเลือดประจำเดือนจะค่อยๆบรรเทาและหายได้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้จะเข้ามาตอบให้ทราบในโอกาสต่อไป